ลกลกยาช่วยด้วยว่าจะเหยียบกูจำเป็นน้ำข้าง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ถึงคาบวิชาพุทธศาสนานะครับครูก็จะพานักเรียนมา ไหว้พระที่อยู่ในสวนป่าโรงเรียนเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูป เป็นปางนั่งสมาธินะครับ วันนี้เราก็จะมาสวดมนต์กันพระภูเขา อ่าเราจะสวดมนต์กันก่อน อันแรก อ่าอาหังสมาพบกันนะครับ ลังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนนักเรียนเรานะครับ เป็นคนพาสวดนะครับ เดี๋ยวมอบให้กฤษณะนะครับ เป็นคนพาพวกเราสวด
ตันนวยังอุตสาหะโตอุปภาดลังกลังกะโลมาเซม จานเนี่ยทัว
หลับตานะครับ เราจะนั่งสมาธิกันนะครับ ตอนนี้ให้เวลานั่งสมาธิสามนาที
มดแดงกัดครับ
ทำไมมดแดงได้กันเลยนี่
จับครับมันไป โดนเรื่องหัวครับ
แสดงว่ามีคนมาแย่ครับมดแดงแค่นี้มดแดงได้เต็มเหนียวลุกลุกกันลุกกันเฮา
โอ้เจ็บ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 ผู้ครับนี่ครับตั้งแดง
โอ้คู่ว่ะยังมีคนไม่แง่แท้เหรอเนาะ
ครับครับครับ
มันเล่นดิเขานั่งสมาธิบ่ได้นี่ ไปเฮาเดี๋ยวเขาไปเอาป้ายไม่ติดได้ไป
ครับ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 
ไปด้วย
โอ้เสียงอย่าง ห้องหมูแดงวะ โอ้เป็นอย่างเงี้ยวะ เฮ้ยเดี๋ยวมา สัวสัวห้องหมูแดงห้องหมูแดงเลยใครเป็นอะไรวะ
แล้วมึงว่าแหกตามึงจะโคตรจิตไปไปอยู่นั่นฮะ
ไปอ่านมึงปะ
ไม่เห็นตีหาบุคคลภายนอกมาเนี่ย
เขาเป็นบุคคลภายนอกเขาเป็นบุคคลภายใน
เออแล้วไป
ทายยังอ่ะ
อืมก็ หนี โอ้เสร็จแล้วครับ เอามามึงมามัดเนาะ
กูได้
หมดหมดเลยตัวบ่ บัดกลับแล้วฮะไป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 มาบัดกลับแล้ว
ม่วงก็เป็นเสียบเนี่ย เลยค่อยมาเอาห้อง
โอ้ยนั่นน่ะ
เออเอาเลยเอาเลย นี่เป็นไข่หลายนะสูเนาะ แมนแมนแมนเป็นไข่หลาย หมดหมดเออ ตำรวจเออพิษแง่พิษแง่พิษเอาไหมเอาไหม คุณคุณ เออนั่นแหละห้างนั่นแหละ เอ้ย หลายนั่นนั่นนั่น นั่นหลายเลยทุกคน ละเอาละ ทุกคนเออ ไป ย่างว่าหรือว่าพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวกูไปมึงก็โอ้อะไรอ่ะ โอ้หลายไม่ใครอยู่ฮะ ไม่ได้หลายหมูคือตัน เฮ้ยเขาก็เอาไปขายให้คู่จีนตัวปะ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  ปะ ผู้ครับไข่มดแดงครับ
ผู้ใดเนี่ยมาแตาใส่ โอ้ยเอามาแตาใส่ค่ะเนี่ย
ไปสวนป่าครับ
สวนป่า มีเพชรจังไดบ่นี่ มันบ่มีป้ายดื้อมันคือบ่ให้ผู้ใดแย่คือจังไดวางได
เอ่อมีอยู่
เอาเพิ่นวางไดป้ายอ่ะ
ห้ามบุคคลภายนอกแหย่ไข่มดแดง
โอ้ ยแล้วพวกเจ้าเด้ฮะนี่พวกเจ้าคือไปแย่
เพราะผมเป็นบุคคลภายนอก
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วสรุปแล้ววางไดสิให้ซื้อบ่บาทเนี่ยใส่แบบป้ายแม่ผู้เบิ่งกันนะป้ายอยู่ใส่
ครับครับครับ
เร็วๆ ผู้ใดเสียอ่านใส่ใส่อ่านไว้ใส่ใส่
ห้ามบุก ห้ามบุคคลภายนอกแหย่ไข่มดแดงในโรงเรียน
เออ โอ้ยมันบ่แม่นแต่ว่าเป็นบุคคลภายนอกโรงเรียนนี่ลูกซุ้มหมู่เจ้านี่ก็เป็นบุคคลภายนอกคือกันแปลว่าบ่ให้ผู้ใดจะแห่แย่จักคน
ไปหาแหย่ไข่มดแดงคืนโกโก้ก็ว่าไปหาแหย่ไข่มดแดง